ทำร้านชานมไข่มุกซึ่งปีที่แล้วเนี่ยยอดขายเบาๆ
ครับ
สนุกสนุก แปดสิบกว่าล้าน
อ่า
เป็นผู้บริหารที่ดีมากนะ ไม่ไล่พนักงานออก แต่แค่ไม่จ่ายเงินเดือนแทน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับจ่าย
จ่ายจ่ายถ้าน้องคนเนี้ยไม่โดนลงหม้อภายในสองชั่วโมงเราต้องทิ้งขยะเลย
มึงเอาหมดเวลาแล้วอันนี้
<laughs> ยังยัง
ยัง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 สามสองหนึ่งปึ้ง โอ้
ยังยังยัง
ทำ YouTube รวยไหมรวยโคตรถ้าไม่ใช่คนไทย <laughs> ถ้าเราทำเที่ยวแม่งตื่นมาทุกข์ใจเวลาว่างไม่มีทุกข์ใจทุกทุกทุกรวยไปก็ไม่ไม่มีความสุขชานมกระป๋องเข้าเซเว่น
ครับ
ทำแบบไม่มีความรู้มีเงินเยอะบริหารจัดการไม่ดีสุดท้ายพี่ขาดทุน
ใช่ที่บอกขาดทุนไปสิบเจ็ดล้านหรือเปล่าครับ
ใช่
เอาละฮะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปหาแขกรับเชิญเรานะ ผมขอแวะหาอะไรกินรองท้องกับเติมน้ำมันให้เจ้าน้องอ้วนดำ เอ็กซ์ ห้า คันนี้ก่อนนะ ช่วงนี้เราก็งานยุ่งกันมาก วันนี้ผมก็งานแน่นตั้งแต่เช้า น้ำมันเจ้าคันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วเราก็นัดแขกรับเชิญเราไว้บ่ายสอง และตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ งานเร่งงานด่วนไว้ใจผมได้ เพราะผมเนี่ยมีตัวช่วยดีๆอยู่ครับไป นี่ยังไงล่ะครับเพื่อนๆ ตัวช่วยที่ทำให้รถผมเนี่ยเร่งได้แรงถึงใจแน่นอน
ครับ power เก้าห้าเต็มถังครับผม
สวัสดีครับ ครับขอ Shell V-Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เต็มถังครับพี่ เดี๋ยวพูดไปจะหาว่าโมนะเพื่อนๆ จากประสบการณ์ผมเนี่ยที่เติมน้ำมันของ Shell V-Power แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า มาตลอด รู้สึกได้เลยว่ารถของผมเนี่ยมีการตอบสนองในอัตราเร่งที่ดีขึ้นมาก ด้วยสารทำความสะอาดและสารลดแรงเสียดทาน สาม เท่า จากเทคโนโลยี Dynaflex นั่นเอง ที่เขาเนี่ยช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆ และคราบตะกรัน พอเครื่องยนต์สะอาดรถเราก็ขับเคลื่อนได้เต็มพลังเหมือนใหม่ครับผม ให้เปรียบเทียบง่ายๆนะเพื่อนๆ เครื่องยนต์ก็เหมือนร่างกายของเรา ถ้าเราอยากให้ร่างกายเราดีแข็งแรงสุขภาพดี ก็ต้องกินอาหารดีๆ ใช่ไหมก็เหมือนรถเราก็ต้องเลือกน้ำมันดีๆ ที่จะเติมให้กับรถของเราเหมือนกัน เขาจะได้อยู่กับเรานานๆ เราก็ต้องดูแลเขาด้วยน้ำมันคุณภาพดีเกรดพรีเมียม เพื่อจะได้ปกป้องและคืนพลังให้กับเครื่องยนต์ ให้เขาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆของเขาดีจริงๆเนี่ยใครยังไม่ลองนะถือว่าพลาดมากเลยนะ ต้องไปลองนะใครไปลองแล้วรู้สึกถึงความแตกต่างมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับและช่วงบ่ายๆแบบนี้นะเพื่อนๆใครรู้สึกเหนื่อยล้านะ นอกจากผมจะแวะมาเติมพลังให้กับรถยนต์แล้วเนี่ยที่เชลเขามีโปรโมชั่นเติมพลังให้กับเราด้วยนะ เพียงแค่เติม Shell V-Power ครบทุกๆ แปดร้อย บาท แค่นี้ก็รับโค้กเย็นๆมาดื่มให้ชื่นใจแบบนี้ได้เลยครับ นี่นะฮะเพื่อนๆแค่เติมน้ำมัน Shell V-Power ครบทุกๆ แปดร้อย บาทเนี่ยเราก็จะได้โค้กเย็นๆหนึ่งกระป๋องนะ ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณก็น่าเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้เราก็เติมพลังให้กับรถเรียบร้อย ให้กับตัวผมเรียบร้อย เปิดก่อนเปิดก่อน ซื่นใจนะ ซื่นใจแท้ๆนะ ไปลุยกันต่อครับผมไป เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยนะครับพวกเขาทั้งสองก็รออยู่แล้วไปพบกับเขาเลยกับช่องแบร์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Bear House ค่ะ
Bearhouse ใช่ไหมโอ้โหจริงๆเนี่ยผมเนี่ยกินประจำเลยนะตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
Bear House ค่ะ เพิ่งเปิดมาปีเดียว
อ๋อ อ๋อโทษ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 ทำไมอยู่ๆแบบจากยูทูบเบอร์มาเปิดร้านเป็นชานมไข่มุกอะครับ
เพราะพี่อยากจะมีรถสปอร์ตเหมือนช่อง Life of Car บ้าง
แสดงว่าพี่ติดตามช่องผมใช่ไหม
ติดตามพี่กุดดี้
ขอบคุณครับพี่ ไปกลับมาทุกคนพี่พาผมทัวร์หน่อยได้ไหมว่าร้านนี้ขายอะไรบ้างนอก
ได้
นอกจากชานมไข่มุก
โอเค
เดี๋ยว
เอามาอยู่นี่เลยขอโทษกัน
ผมฝาก ฝากไมค์พี่ไปด้วย
มาดูกล้องไหนดีกล้องไหนมีสองกล้องถึงพี่จะทำมาหลายปีแต่พี่ก็มีกล้องเดียวนะคะที่ผ่านมามาดูขนมในตู้กันก่อนคือเอาตรงทำชานมไข่มุกเพราะว่าชอบกินชานมมากๆจนกระทั่งจะไปซื้อแฟรนไชส์ที่ไต้หวันแล้วสุดท้ายคือไม่มีตังค์จ่ายเขาเขาเขาเขียนในสัญญาว่าแบบมีค่าปรับสิบล้านถ้าเกิดแบบเราไม่สามารถขยายสาขาตามที่เขาบอกได้เราก็แบบเฮ้ยตอนนั้นสัญญามันผูกพันห้าปีตอนนั้นเราอายุสามสิบมีหนี้อีกสิบล้านเราจะทำยังไงตอนนั้นอะ
กล้อง <laughs> อ๋อ ฮะ อ่า อ๋อ ทำ อ๋อ อ่า อ่าไม่คุ้มละ
ก็เลยไม่คุ้มแล้วก็เลยไปเชียงใหม่ไประบายความเครียดกับพี่ร้านหนึ่งร้านแกงกะหรี่แล้วเขาก็เลยบอกเฮ้ยเขามีเพื่อนที่เคยเปิดร้านชานมไข่มุกแต่เจ๊งไปแล้วไปเรียนกับพี่เขาสิสูตรแล้วก็
อืม อ๋อ เราจะได้เรียนรู้อะไรที่ทำแล้วเจ๊งอ่ะเราไม่ทำ
ใช่เอ้ยขอโทษค่ะอาจารย์
<laughs> เป็นประสบการณ์นะเพื่อนๆของตอนนี้
เออแล้วพอชานมไข่มุกใช่ไหมคะแล้วมันก็เลยเถิดเพราะว่ามีความคลั่งไคล้ในของหวานมากจากที่จะทำแต่ชานมไข่มุกมันก็เลยเลยเถิดมาเป็นตู้นี้ค่ะทุกคนมีเปี๊ยะลาวาที่ทำแป้งเองเอาสูตรไข่มุกมาพัฒนาต่อพุดดิ้งแล้วก็มีโรโมจิ
อืม โอ้ อ่า โอ้โห น่ากินทุกอันนะครับถ้าซิมแนนมานี่เหมาหมดตู้แน่นอนนะเพื่อนๆ
ค่ะแต่ว่าจริงๆยอดขายหลักก็มาจากชานมไข่มุกนี่แหละ
เอาเลยเพื่อนไหนๆเราก็มาทั้งทีนะครับเราจะต้องขออนุญาตเจ้าของร้านเข้าไปดูเบื้องหลัง Secret Secret ข้างในกันนะฮะเพื่อนๆจริงๆร้านชานมนี่ต้องมีพนักงานกี่คนครับ
มีคนไปคิว ซี อยู่ ค่ะ จริงๆมันควรจะมีแค่แบบ เจ็ดแปด คน เราก็เลยเถิดมาประมาณสิบกว่าคนคือเป็นเพราะว่าเราขยายสาขาเร็วมาก
คน อ่า
เป็นข้อเรียนรู้ของเราแล้วเราแบบไม่ได้เซตระบบ training ไว้ก่อน
ตอนนี้มีแปดสาขาแล้ว
แปดสาขาแล้วก็ระบบหลังบ้านเราก็เลยยอมรับเลยว่ายังไม่แน่นช่วงโควิดแล้วยอดขายตกอะไรเงี้ยน้องๆก็ยังอยู่กันครบเพราะว่าไม่ได้ให้น้องออกเลย
อ่า เป็นผู้บริหารที่ดีมากนะไม่ไล่พนักงานออกแต่แค่ไม่จ่ายเงินเดือนแทน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับจ่ายจ่าย
จ่ายจ่าย ไปดูไข่มุกข้างในกัน
ไปดูความลับข้างในกันดีกว่า เบื้องหลังที่ปกติเราจะไม่ได้เห็น
ใช่ที่จะไม่
ความลับที่จะทำให้ชานมไข่มุกมันอร่อยมันอยู่ที่อะไรครับพี่ซัน
มันอยู่ที่ไข่มุกค่ะทุกคนไข่มุกเคยกินของ
รอ อืม
Bearhouse ไหมคะ
เคย
เมื่อกี้
เมื่อกี้
โอ้รักกันมากคือจุดเด่นมันอยู่ที่ไข่มุกนี่
<laughs> อร่อยมาก อ่าอันนี้คืออะไร
นี้เครื่องต้มไข่มุกคือปกติแล้วแบบเราอยากคุมคุณภาพเราก็เลยเอาเครื่องต้มไข่มุกที่แบบน้องแค่กดปุ่มอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
คือจริงๆเราไม่ต้องมีเครื่องต้มก็ได้ใช่ไหมเองก็ได้
ซื้อเตาไฟฟ้าเอาหม้อใบหนึ่งก็ต้มเองก็ได้แต่เราอยากให้ทุกแก้วคุณภาพเท่ากันก็เลยแบบเกือบแสนนะจ๊ะเครื่องนี้
ครับ นี่ ไข่มุกจริงๆมันเป็นสีดำๆอยู่แล้วใช่ไหมพี่
เราเป็นสีขาว
เอาสีขาวเหรอ
แปลกใช่ไหมนี่แกเรามี pain point ก็คือเราอะเอาผงแป้งมานวดที่ร้าน
อ่า
นวดเสร็จก็ไปปั้นรูปเม็ดถ้าน้องคนเนี้ยไม่โดนลงหม้อภายในสองชั่วโมงเราต้องทิ้งขยะเลยในสองชั่วโมงขายไม่หมดเราก็ทิ้งเหมือนกันเพราะว่าไม่ใส่วัตถุ
เอาละครับ
วัตถุกันเสียไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารกันราไม่ใส่สีไม่ใส่อะไรเลย
สุดยอดมึงเอาหมดเวลาแล้วอันนี้ <laughs> ยัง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 ตอนนี้เนี่ยเรามาดูเบื้องหลังแล้วอยากชิมมั้งอ่ะพี่
<laughs> ยังยังไป โอเค
ไปครับ ตีดิง
กินให้หมดนะคะโจ
คือจริงๆก็คิดในใจอยู่แล้วว่าวันนี้ผมจะต้องได้กินฟรีแน่นอนแต่ไม่คิดว่ามันจะต้องเยอะขนาดนี้นะทุกคน
แน่นอน ก็คือทุกเมนูในร้านนะคะก็เอามาให้หมดเลยใช่ค่ะสิบเมน
เยอะมากโห
ู
โอ้โหทุกคน
คือดูดหมดถึงจะขายทำต่อ
ก่อนชิมเนี่ยผมเห็นว่าร้านสวยมาก
จ้ะ
อยากรู้ว่าอันนี้คือดีไซน์กันเองหรือว่าหมดค่าดีไซน์ไปแพงไหม
แพงก่อสร้างก็แพง
คือคือเหมือนผมได้ยินมาว่าถ้าสมมติว่าทำอ่าร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยเราจ้างคนดีไซน์ครั้งเดียวเปิดอีกสิบสาขาก็ดีไซน์เหมือนกันจริงไหมพี่
ก็ควรจะเป็นแบบนั้นแต่พอดีพวกพี่เรื่องมากก็เลยเจ็บตัวเยอะ
อ่า
เฮ้ยที่สำคัญคือการขยายสาขาแต่ละที่ของเราใช่ป่ะมันไม่เหมือนกันเลยเว้ยสัก location ทำให้มันไม่สามารถใช้แบบเก่ามาประยุกต์ใหม่ได้
อันนี้จะกินยังเนี่ยจะกินยังไม่กินจะ
อ๋อ
เออกินยังเนี่ย
กินแล้วนะ
โอเคโอเคผมต้องเริ่มจากอะไรครับ
ชานมครับ
ดูนะเพื่อนๆสามสองหนึ่งปึ้ง หู
ยังยังยัง
ผมชอบไข่มุกที่มันแบบหนึบๆอ่ะไม่ได้แบบกัดแล้วมันทะลุไปหมดเลยอ่ะว่าอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆ
มันชามันชา
ขอเตือนไว้ก่อนขอเตือนไว้ก่อนคือหลายคนนะครับมาถ่ายทำรายการที่
อืม
อืม
ร้านเราใช่ไหมพิธีกรเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่พูดทีนี้กินไปพูดไปก็จะไม่เคี้ยวเม็ดไข่มุกสุดท้ายลงเอยด้วยการท้องอืด มันจะไม่ต้องดูดเม็ดไข่มุกทุกอันก็ได้เคี้ยว
ต่อไปโอไฮโอโกไซมัส
เฮ้ย
คัมซามิดาเอ้ยไม่ใช่เกาหลีไม่ไม่ไม่ใช่ชาเขียวนี่ก็ถือว่าหอมครับได้กลิ่นของใบชาเขียวนะฮะนี่ผมต้องกินทุกอันเลย
นี่ ชาไทยชาไทยอย่างละดูดอย่างละดูดอีกอันหนึ่งนมน้ำตาลค่ะนมน้ำตาลเมนูนี้ขายดีมากเป็นนมสดกับน้ำตาลไต้หวัน
ชื่นใจอันนี้คือ
ชาดำยูสุค่ะปกติกินของหวานไหมคะ
ยูสุ กินบ้าง
คือจะบอกว่าช่วงมีแฟนก็จะกินนะแต่ช่วงนี้โสดอ๋อ
อ๋อ
ขายขาย
เว้ยอันนี้อร่อยเหมือนได้ไปกินที่ญี่ปุ่นเลย
ใช้ยูสุแท้จากญี่ปุ่นเลยค่ะ
อร่อยมากเกนไมคืออะไรอ่ะ
เกนไมชะเป็นมัทชาเขียวข้าวคั่ว ตุ๊ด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 
ได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วสำหรับคนที่แบบชอบกินแบบเป็นชาข้าวอะไรเงี้ยแล้วเป็นชาเขียวด้วยนี่
อืมอืม
แบบไอ้นี่ปะเบิร์นเบิร์น
มันคือแบบ มันแบบ
อีกสักแก้วอีกสักแก้ว
คือยังไม่ทันเคี้ยวเลยนะแก้วใหม่มารอแล้ว
เฮ้ยกลัวกินไม่ครบไง
แฟลาเต้สับสายกาแฟนะครับ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยแล้วก็เหมือนแบบสำหรับคนที่ชอบกินขนมแล้วแบบอยากเสพ
ก็ต้อง
อืม
ไปด้วยก็ถือว่า เป็นตัวเลือกที่ดี
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้จากที่ผมชิมมานะเมื่อกี้นะคือมันเป็นสองแนวนะถ้าชอบแบบนมนมอ่ะผมว่าชาไทยอร่อยนะคือคือชานมก็อร่อยแต่ว่าอันนี้พูดถึงแบบที่รสชาติที่แปลกออกมาคือชอบชาไทยแล้วอีกอันหนึ่งถ้าไม่นับแบบต้องมีนมมาผสมอ่ะอันนี้คือชอบมาก
โอเค อืม ค่ะ อืม ส้มยูสุ
มันได้กลิ่นอายของบรรยากาศญี่ปุ่นจริงๆถ้าอยากมากินฟรีนะครับก็มาสาขานี้ได้
อืม เฮ้ย
ไม่ใช่
ถ้าเจอเราถ้าเจอเราก็พี่ซานเลี้ยงหน่อยอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่หรอ อ๋อ อ่าโอเคตอนนี้เนี่ยผมอาจจะขอเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์ไปดูเส้นทางความเป็นมาของทั้งช่อง Bearhug แล้วก็ร้าน Bear House หรือพี่จะมีตัวละครลับมาช่วยพูด
คนนี้เลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ที่กล้องอยู่ที่กล้องอยู่ที่พร้อมไหมครับพี่
เดี๋ยว
ครับผมได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไปไหนอะ
คัดพี่คัดคัด ละครับเพื่อนๆทุกคน
เราก็อยู่กับ นักยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะตอนนี้ทำช่องเป็นยังไงบ้างครับ
เออดีครับพี่เรื่อยๆครับเดี๋ยวก่อนพี่
ฮะ <laughs>
ผมต้องสัมภาษณ์พี่ผมต้องสัมภาษณ์พี่ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักพี่แล้วจริงๆก็รู้จักมานานละสมัยก่อนก็มีสองช่องตอนนี้รวมเป็นหนึ่งช่องแล้วก็แตกลายธุรกิจมาทำร้านชานมไข่มุกซึ่งปีที่แล้วเนี่ยยอดขายเบาๆสนุกสนุกแปดสิบกว่าล้าน
อ๋อโอเคโอเค เออเออ ครับ อ่า
เป็นมายังไงถึงมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคือบางคนจะคิดว่าเฮ้ยพี่ต้องมีตังค์อยู่แล้วเลยอยากรู้ว่าตั้งแต่เด็กขึ้นมาเนี่ยที่บ้านฐานะเป็นยังไง
สั้นๆแล้วกันพ่อแม่เป็นแม่ค้าก็คือเป็นชนชั้นกลางปกติเลยพี่ไม่เคยขอเงินพ่อแม่หลังจากจบจากเรียนเลยพี่เรียน
ครับ อ๋อ
เอช อาร์ มาไอ้นุ่นซานจบบัญชีมาเราสองคนอยู่ธรรมศาสตร์เป็นแบบสายธุรกิจเหมือนกันอ่ามองโลกคล้ายๆกัน
ครับ พอถามย้อนนิดนึงได้ไหมพี่ตอนช่วงมหาลัยนี่พี่มีได้แบบทำงานอาชีพเสริมอะไรไหมพี่หรือหรือตอนนั้นเรามุ่งทางเรียนไปก่อนเลย
เออ เรียนอย่างเดียวครับแล้วก็ทำ
อืม
YouTube ตั้งแต่ปีสามครึ่งอาจงอาจารย์ก็รับรู้ว่าเราทำก็ปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ่า ทำไมถึงเริ่มอ่ะ
ที่ไปดูคอนเทนต์ของฝรั่งเลยตอนนั้นมันจะมี PewDiePie คือมียูทูบเบอร์ต่างประเทศที่เขาโด่งดังนะเราก็สงสัยว่าแบบมันทำอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราตัวพี่เองอ่ะเป็นพิธีกรตอนนั้นแบบทำงานพิธีกรของคณะแล้วก็เป็นพวกทีมสันทนาการเรียกได้ว่าชอบอยู่หน้ากล้องชอบโดนสปอตไลท์ส่องอยู่แล้วพี่ก็เลยลองทำขึ้นมาโดยที่ความอยากรู้อยากเห็นไงว่าแบบแม่งเป็นยังไงวะทำไมมันดูรวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหรอ อ๋อ อ่า ครับ อืมโอ้ยคือยูทูบเบอร์ฝรั่งนี่เขาบอกปีปีหนึ่งได้แบบเจ็ดแปดร้อยล้านหรือเป็นพัน
โคตรรวยคืออย่างงี้สมัยที่ทำแรกๆใช่ป่ะ YouTube Thailand เนี่ยยังไม่เปิดตัวแปลว่าตอนที่ทำอ่ะพี่ได้
อ่า
rate ของอเมริกาตอนนั้นพี่มี
โอ้
Subscribe ประมาณหมื่นหนึ่งคนดูคลิปก็ประมาณคลิปละหมื่นห้าพันเจ็ดพันแม่งได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่น
เยอะมาก
นะเยอะป่ะ
เยอะมาก
พอ YouTube Thailand มาเปิดปึ้ง rate ค่าเงินเปลี่ยนหมดโฆษณาเป็น rate คนไทยหมดเหลือหกร้อย
เหลือเหลือหกร้อย
หกร้อยต่อเดือนทำ
อันนี้
YouTube รวยไหมรวยโคตรถ้าไม่ใช่คนไทย
ก็เลยเป็นจุดชนวนให้พี่การเริ่มทำ YouTube หรือเปล่า
ใช่ สนุกด้วยเห็นกระตังด้วย
แล้วช่วงแรกๆพี่ทำเกี่ยวอะไร
คอนเทนต์กินเกรียนเลยมันก็หาตัวเองไปเรื่อยๆ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขามีวางแผนให้พี่ไหมว่า
ไม่เลยครับพ่อแม่ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลย
สิ่งที่พ่อแม่ทำได้ดีอย่างเดียวคือดูคลิปแล้วก็แชร์ให้ทุกๆคลิปเขาจะมีกลุ่มไลน์สวัสดีวันจันทร์ของเขาแล้วแชร์กลุ่มแชร์คลิปกูไปให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ เออ แล้วพอพี่เรียนจบปุ๊บพี่ก็เลยตัดสินใจมาทำแบบจริงจังมากขึ้น
ใช่ครับ ตอนนั้นซานทำงานอยู่เป็น audit แกก็ย้ายไปอยู่เป็นอะไรวะดูแลการเงินอะไรสักอย่างของคนรวยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าซานไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ประกอบกับว่าเราเห็น talent ของซานมาซานเป็นคนที่เข้าหาผู้คนเก่ง หัวด้านการเงินอ่ะดี และที่สำคัญเขามีเสน่ห์เออเราก็เลยดึงเขามาเฮ้ยมาเป็นผู้จัดการไหมช่วยฉันหาเงินหน่อยฉันหาเงินไม่เก่งอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
มาปุ๊บมาออกหน้ากล้องคนดูก็ชอบ เราก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเราสร้างอีกช่องหนึ่งให้ซานดีกว่า แล้วเราก็แบบทำร่วมกันก็คือกลายเป็นช่องซานชื่อซันแวลลี่ช่องหนึ่งขึ้นมา
อืม อืม พอเรียนจบแล้วเนี่ย subscribe เราอยู่ประมาณเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
ก็คือเรามุ่งทางนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วเพื่อนๆพี่เขาไม่งงกันเหรอครับว่าพี่ทำอะไร
ทุกคนงงแต่โชคดีไงที่พี่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง
ไม่แคร์
ไม่เชิงไม่แคร์ไม่มีใครคุยด้วย
อ่ะมันต้องมีเพื่อนของเราที่เข้าใจเราแล้วจากแสนขึ้นมาล้านเนี่ยเส้นทางตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ช่วงนั้นจะมีฝรั่งเข้ามาบุกไทยเขาคือ
อืม
My m a n e t เร็วมาก subscribe My m a n e t เร็วมาก
อืม
ตอนนั้นพี่แป้งซีบิงเร็วมากแม่ง
อืม
cast เกมไดโนเสาร์ส่วนเราเนี่ยทำยังไงวะยอดมันไม่ขึ้นสักทีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะช่างมันเรื่อง
อืม
subscribe เราทำแบบที่เรามีความสุขต่อไปดีกว่า เดี๋ยวถ้าแบบเราทำสิ่งที่ถูกต้องโลกก็จะตอบแทนเราด้วยอย่างอื่นอะไรอย่างนี้แทน
อืม
เราก็เชื่อมั่นมาอย่างนั้นแล้วเราก็แตะล้านได้ในที่สุดอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งนั้นอยู่ว่าแบบ subscribe ไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าเราดูแลคนที่
อืม อืม
subscribe เราดีแค่ไหนแบบคอนเทนต์เราคุณภาพแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมอะไรคือจุดเด่นหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้คนดูช่องพี่ณตอนนั้น
น่าจะเป็นสไตล์การตัดต่อกับการการลำดับเรื่องที่ไม่เหมือนชาวบ้านมั้งคือพี่จะมีเหมือนเหมือนวาดรูปนะจะมีกลิ่นตัวของการตัดต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นตัวที่แบบที่คนอื่นไม่เหมือนอ่ะเออ
ครับ ปกติเขาเรียกกลิ่นอายหรือเปล่าพี่
เออพี่เรียกเป็นกลิ่นตัว
โอเคโอเคแล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆดูอยู่บอกอยากจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยทำอะไรดีอะพี่
ก็ เราก็ต้องเอาเป้าหมายชีวิตเราตั้งเราต้องการอะไรการยอมรับไหมเอาเงินเป็นตัวตั้งไหมหรืออะไรเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าเราถนัดอะไรเอาแนะนำแล้วกันโลกยุคใหม่เนาะยูทูบเบอร์เยอะไปหมดเลยล้นตลาด
อืม เยอะมาก
สิ่งที่จะทำให้ช่องเราในฐานะที่เป็นครีเอเตอร์รอดได้คือการเจาะกลุ่มชัดเจนระดับหนึ่งทุกวันนี้เพลงแรปเยอะไหม
เยอะ
เยอะในยุคหนึ่งเพลงแรปมันแบบมันมีสาวกติดตามตลอดเพราะมันคือกลุ่มเล็กๆไม่ว่าโลกจะผ่านไปกี่สิบ
อืม
ยี่สิบปียังไงเพลงเมทัลก็ยังมีคนฟังเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มในยุคนี้ทำสิ่งที่เราถนัดแล้วแบบ scope เล็กๆเราสามารถดูได้อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยสิ่งที่ตลาดของ YouTube อเมริกาเป็นอ่ะคือจะกลายเป็นว่าแต่ละคนอ่ะทำเรื่องที่ตัวเอง specialist หมดแม้แต่ช่างทำแหวนเพชรอ่ะยังทำช่องแต่แม่งวันๆแม่งตีเหล็กอย่างเดียวเลยเลี้ยงมดอาณาจักรมดช่องอาณาจักรมด
อืม คือเราไม่ต้องไปแคร์ว่าเอ้ยทำอาหารดีกว่าคนดูเยอะแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบซึ่งคุณอาจจะไปสู้คนอื่นไม่ได้ด้วย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเงินเป็นที่ตั้งเราอยากได้เงินอยากได้สปอนเซอร์ต้องเป็นสิ่งที่โลกยอมจ่ายให้เราสมมุติว่าเรารีวิวรถสปอร์ตใช่ป่ะ
ครับ รถครับ
โลกนี้ยอมจ่ายเพื่อทำการโฆษณารถสปอร์ตป่ะมีใช่ไหมเราก็จะมีรายได้จากสปอนเซอร์แต่สมมุติว่าถ้าน้องโจ้ทำเรื่องของวิธีการยืนฉี่สำหรับผู้หญิง
มีครับ
อาจจะไม่มีสปอนเซอร์คนไหนมายอมจ่ายเข้าใจไหม
อ่า แต่อาจจะมีคนดูแต่ไม่มีตลาดที่เขามาจ่ายเงินให้คุณหรอก
เออ ใช่
แล้วมันมาถึงจุดหนึ่งที่พี่รวมเป็นช่องเดียวกันพี่มองยังไง
เรามีเวลาอยู่เจ็ดวันแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอเราก็เลย
ที่ว่าจะถ่ายคนนี้ทีนึงช่องเราทีนึง
ใช่ใช่คือลักษณะการแก้ปัญหาพี่เป็นนิสัยเสียนะอะไรที่เรารับมือไม่ได้เนี่ยเราจะวิ่งหนี
อ้าว
ไม่เผชิญหน้ากับปัญหาเพราะเสียเวลาเพราะฉะนั้นทำช่องแยกใช่ป่ะรับมือกับการบริหารองค์กรแบบนี้ไม่ได้ปิดแม่งเลยสองอันรวมเป็นอันเดียวเพราะพี่เชื่อว่ายังไงอะทำอะไรที่มันมีความสุขอะแล้วโลกตอบโจทย์อะเราก็จะมีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมอยู่ดี
อืม อืม นั่นเป็นที่มาเลยไม่ไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเลยแค่งานมันเยอะไป
เออรับมือไม่ได้
<laughs> แต่งานเยอะเท่ากับเงินเยอะขึ้นไม่ได้เหรอพี่
พี่มีความเชื่อว่าทำอะไรที่เรามีความสุขเราจะรวยถ้าเราทำเชื่อแม่งตื่นมาทุกข์ใจเวลาว่างไม่มีทุกข์ใจทุกทุกทุกรวยไปก็ไม่ไม่มีความสุขใช่เพราะฉะนั้นปิดได้แล้วช่องเนี้ย
อืม ใช่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นพี่แล้วผมจะเอาอะไรกินแล้วครับทุกคนครับอันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจแรกในในในชีวิตเลยไหมครับถ้าไม่นับ
เอาไม่ใช่อ่ะไม่ใช่โอเคโอเค โอเคโอเค
YouTube
ไม่เป็นธุรกิจแรกครับคนที่ติดตาม Bearhug เนี่ยก็จะรู้ว่าเราทำหลายๆอย่างมาเนาะมีทั้งทำครีมล้างหน้ากำลังจะปล่อยแล้วใจไม่ได้รักอินดี้ทิ้งแม่งเลย
อ้าว
ทำชานมกระป๋องเข้าเซเว่น
ครับ
ทำแบบไม่มีความรู้มีเงินเยอะบริหารจัดการไม่ดีสุดท้ายพี่ขาดทุน
ใช่ที่บอกขาดทุนไปสิบเจ็ดล้านหรือเปล่าครับ
ใช่
ทำยังไงให้ขาดทุนสิบเจ็ดล้านน่ะคือเข้าเซเว่นมันดีหรือไม่ดี
เข้าเซเว่นไม่ยากถ้าคอนเซปต์ดีแต่เลี้ยงให้อยู่ในเซเว่นแล้วมีกำไรอ่ะยากมันผิดที่ตัวพวกพี่เองพวกพี่ทำของดีเกินไปที่จะเข้าเซเว่นแล้วได้กำไรคิดง่ายๆเลยเราไปฝากเขาขายใช่ป่ะเขาก็ต้องมีค่าบริหารจัดการของเขาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ อ่า
ของราคาขาย
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะเราขายยี่สิบแปลว่าเซเว่นหักไปสิบบาทเหลือสิบบาทต้นทุนสินค้าห้าบาท
อ๋อ
ก็จะต้องเป็นค่าบริหารจัดการสต็อกจ้างคนทำงานค่าการตลาดจะยัดเท่าไหร่
สุดท้ายเหลือกำไรกระป๋องละบาท <laughs> เอาอะไรแดก
นานแค่ไหนถึงขาดทุนสิบเจ็ดล้านคือผมตกใจกับตัวเลขขาดทุนมากไงพี่
พี่ก็ตกใจ <laughs> ปีหนึ่งปีหนึ่งพวกพี่มีจุดอ่อนด้านบัญชีเพราะว่าไม่เคยทำงานแบบบริหารมาก่อนไม่รู้ว่าเราต้องดูเลขบัญชีดูเลขสต็อกไม่รู้ว่าเราต้องดีดไฟแนนซ์นู่นนี่นั่นก็เป็นความผิดที่เราแบบบริหารไม่เป็นจนกระทั่งมารู้อีกทีหนึ่งตอนปีที่แล้ววันดีคืนดีซันก็นึกอยากจะรู้ว่าตัวเองได้กำไรเท่าไหร่มาเลยไปขุดขุดขุดเลขมาแล้วก็อ้าวขาดทุนนี่หว่าขาดทุนเท่าไหร่สิบเจ็ดล้าน
อืม สิบเจ็ดล้าน
ใช่เพราะว่าเรามีเงินลงทุนไปเยอะมากไงเราก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกไปปล่อยบริหารไปเดี๋ยวก็ได้กำไรอะไรเงี้ยเซเว่นไม่ผิดนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจครับ
<laughs> อย่ามองเขาอันนี้เป็นความผิดของเราเอง
มันเหมือนขาดทุนสะสมมาเรื่อยๆแล้วพี่ไม่รู้ไม่ได้ไปดูเลยเพิ่งไปดูมาเมื่อไม่นานมานี้เลยเพิ่งรู้อ๋อขาดทุนไปแล้วสิบเจ็ดล้าน
เออ เราเห็นยอดขายโอ้ยอดแม่งเป็นร้อยล้านโอ้รวยเอาเงินในบัญชีอยู่ไหนวะ
อืม
คืออายุน้อยร้อยล้านเนี่ยไม่ยากแต่อายุน้อยร้อยล้านแล้วมีกำไรนะ <laughs> อันนี้เป็นบทเรียนเลยที่แบบ
<laughs> ต้องดูด้วยคุณกำไรเหลือเปล่า
ใช่เมื่อก่อนเรามีความคิดว่าเราขายเนี่ยรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับกำไรใช่ป่ะแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นมันจะมีเรื่องของค่าเสื่อมต้นทุนแฝงค่าทีมงานโบนัส
ใช่ คือตอนนั้นเราไม่รู้
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ด้วยน่ากลัว
เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้เรื่องนี้
เออน่ากลัว
แล้วพอพี่มาทำ Bearhouse เปิดสาขาแรกขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง
คนเยอะเลยครับร้านแตกเลยมาด้วยความที่ว่าฉันเชื่อใจใน Bearhug กินมาเยอะต้องทำของอร่อยสิก็
อืม
ใช่
อ่ะเมื่อกี้พี่ซานบอกว่าชอบกินชาไข่มุกก็เลยมาทำแล้วเป้าหมายจริงๆของพี่อ่ะ
คือเวลาเราทำธุรกิจทำอะไรก็ตามนะการที่เรามีความฝันเนี่ยมันจะ drive ตัวเราภาษา
อืม
เอช อาร์ นะเขาจะบอกว่ามันมีสองแบบหนึ่งคือ vision ก็คือภาพสองคือ mission mission ก็คือเหมือนภารกิจอิคิไก
อ่า
กูเกิดมาทำไมซานนะมันรู้สึกว่ามันอยากทำให้โลกน่าอยู่ด้วยของอร่อยเพราะตัวเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆซานเนี่ยนะถ้ากินของอร่อยนะหายปวดคอผู้หญิงมันเป็นอย่างนี้จริงๆโอ้ยปวดท้องเมนปวดท้องเมนกินบิงซูเข้าไปหายมันก็เริ่มมาจาก
อืม
passion ตรงนี้กลายเป็น mission ว่าเราอยากทำให้โลกน่าอยู่ด้วยของอร่อยคือเราเราไปกินร้านต่างประเทศมาเยอะเนาะมีจะมีคลิปหนึ่งของ Bearhug ที่เราไปกินอาหารที่เยอรมันเรารู้สึกว่าเค็มทุกอย่างเค็ม
ทุกอย่างเค็ม
ไปกินที่จีนจืดไปกินอาหารที่อเมริกาหวานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหโลกนี้มันยังมีของที่แบบของอร่อยมันควรจะไปอยู่ตามแหล่งต่างๆของโลกสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเห็นภาพร่วมกันว่า
ครับ อืม
Bearhouse เนี่ยเกิดมาเพราะว่าเราอยากจะไปบุกต่างประเทศเพราะว่าเราบริโภคของที่มาจากต่างประเทศเยอะตาบัคมือถือก็ซัมซุงรถของประเทศอะไรครับ
อิตาลีเยอรมันญี่ปุ่น
มีอะไรที่เราบริโภคของไทยบ้างของกินอย่างเดียวเพราะบ้านเราของกินอร่อยเออ
ถ้าน้องๆบอกว่าอยากเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองอยากเปิดร้านอะไรก็ตามเป็นของตัวเองเนี่ยเราจำเป็นจะต้องจ้างทีมบริหารเลยเหรอ
เราต้องแยกให้ออกระหว่าง ซี อี โอ กับเจ้าของกิจการเมื่อก่อนพี่ไม่รู้จักคำนี้จนกระทั่งพี่ดูหนังเรื่องสตาร์ทอัพคนเราแม่งทุกคนไม่ได้เกิดมาเป็น
ครับ
ซี อี โอ พวกพี่ค้นพบแล้วว่าพี่พี่แม่งเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ drive ด้วย passion ชอบชิมอาหารชอบอย่างนู้นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีแต่พอไปจับ
อืม
เอช อาร์ จับบัญชีจับ Finance ของอร่อยไม่เกิดกลายเป็นว่าเราก็ต้องเลือกว่าเราจะอยู่ตรงไหนแล้วเรามีมูลค่าที่สุดทุกคนที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ต้องจ้างคนบริหารแต่เจ้าของคือคนที่ต้องทำทุกอย่างวันนี้ลูกน้องกูไม่มากูต้องเข้าถ้ามันเริ่มแบบไปได้แล้วเราค่อยหาผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านก็คือคนบริหารถูกไหมเป็นทีมบริหาร
อืม แล้วเป้าหมายสูงสุดของร้าน Bearhouse คืออะไรครับ
เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วกันเพราะว่าเราอยากให้เขาไปอยู่ในต่างประเทศให้ได้
อืม แล้วอย่างนี้พี่ประสบความสำเร็จทางด้าน YouTube ร้านขนมก็ประสบความสำเร็จพี่มีตังค์พี่ใช้ชีวิตต่างไปจากเดิมหรือเปล่าเพราะผมสังเกตว่าพี่เนี่ยไม่ใช้ของแพง
อืม ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้รถแพงไม่ใช้อะไรเลยแล้วพี่หาตังค์ไปทำไม
เออ เออ หาตังค์ไปนวด
<laughs> นวดนวดอะไรครับ
นวดนวดไหล่
นวด นวดแผนไทย
เออนวดแผนไทยหลายคนนะมีความสุขกับการนวดพี่คัตโตะเล็บตาแม่งหาเงินไปใส่หมอนวดอย่างเดียวเลย
อ๋อ จริงเหรอ
ถึงวัยหนึ่งเราจะชอบการนวดถามว่าหาตังค์ไปทำไมใช่ไหมเออเป็นคำถามที่ดีนะคือต้องบอกก่อนว่าการประสบความสำเร็จของคนเราเนี่ยหลายคนมักจะเอาตัวเลขเป็นตัวตั้งว่าเฮ้ยมีร้อยล้านประสบความสำเร็จซึ่งพี่จะบอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยพี่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จของพี่คือถึง
ใช่
vision เมื่อไหร่สำเร็จเมื่อนั้น
พี่ต้องการที่จะเห็นร้านพี่ไปโกอินเตอร์ชาวต่างชาติมาต่อคิวถ่ายรูปนั่นคือความสำเร็จของพี่
เออ อืม ใช่เพราะฉะนั้นเงินที่หามาเนี่ยเราก็ลงทุนกับการสร้างระบบอะไรก็ตามที่จะทำให้เราไปถึงภาพฝันของเราให้ได้
แล้วในช่วงเวลาที่ YouTube คนดูน้อยลงยอดขายขายไม่ดีเท่าเมื่อก่อนมันเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับ Bearhug หรือยัง
มีครับเวลายอดขายมันตกหรือขายไม่ดีเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะทำคือเราจะแบบกูทำอะไรผิดวะเราต้องถามตัวเองก่อนเราทำอะไรผิดวะเราก็จะเข้ามาดูที่ตัวสูตรตัวหน้าร้านอ่ะรสชาติเพี้ยนหวานไป ก็แก้เราจะไม่โทษว่าการเมืองอย่างนี้นี่เศรษฐกิจมันอย่างนี้นี่
เศรษฐกิจไม่ดีอ่า
พวกอย่างนี้โทษไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเพราะเวลาเศรษฐกิจไม่ดีจะมีคนรวยขึ้นเสมอ
อืม แล้วอย่างยอดวิวอย่างเงี้ยฮะพี่เคยมีช่วงที่คนดูน้อยลง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
Bearhug เนี่ยคนดูเนี่ยเหนียวแน่นกว่าช่อง Life of Car เยอะ
อืม <laughs> จริง
ล้อเล่นก็มียอดตกก็มีแต่ว่าพี่เป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่ไม่ดูว่าเดือนที่แล้วยอดตกกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ดูด้วยนิสัยเนี้ยทำให้ขาดทุนสิบเจ็ดล้าน
อืม <laughs>
เป็นนิสัยที่ไม่ดีเออตัวเลขทางบัญชีควรจะดูแต่ยอดวิวเนี่ยปิดตาไปก็ได้
อ่าอย่าทำ อ่า สุดยอดมากพี่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูอยู่น่าจะได้ vision ได้
ได้หลับ
<laughs> เหล่า
อ่าไม่ใช่
อาจจะมีบางอย่างตรงกับชีวิตของเขานะตอนนี้สุดท้ายนะพี่การอยากให้ฝากคติประจำตัวของพี่
เมื่อก่อนพี่มีคติประจำใจก็เป็นคำพูดคล้องจองบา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 ใช้ในการสมัครงงสมัครงานสมัยนี้มีอย่างเดียวเลยเว้ยซื่อสัตย์ทำธุรกิจเราต้องซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับใครบ้างหนึ่งลูกค้าสองความรู้สึกของตัวเองสำคัญมากต้องซื่อสัตย์รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกไม่อยากตื่นมาทำงานต้องซื่อสัตย์แหละว่าแบบ
ครับ เราก็จะไม่ตื่น
ไม่ใช่
เอา
อันนั้นตาย ต้องซื่อสัตย์แล้วว่าเฮ้ยกูทำสิ่งที่ที่ถนัดอยู่เปล่าวะพี่บริหารงานไม่ถนัดแต่พี่ยังฝืนบริหารงานกันพี่ก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่าโอเคฉันไม่ถนัดยอมรับมันแล้วหาคนบริหารไม่งั้นคนซวยคือใครน้องหน้าร้านและลูกค้า
อืม อืม นี่นะครับเพื่อนๆครับนี่คือความคิดของคนอายุแค่ยี่สิบแปดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่านะวันนี้ก็เต็มอิ่มและผมก็อิ่มมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะยังไงฝากพี่การฝากช่องแล้วก็ฝากร้านธุรกิจให้กับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่หน่อยพี่
ฝากเดี๋ยวให้ซานมาฝาก
ฝากร้าน Bear House ด้วยนะคะ ใครชอบกินชานมไข่มุกหรือชอบกินขนมหวานก็มาลองได้ มีอยู่แปดสาขา แล้วก็ channel
โอ้ยโทษนะครับ
เอาอยู่นี่เหรอ
ไฟมันตก
อ่าแล้วก็
แปดสิบสาขาทั่ว
ซื้อเปล่า <laughs> แล้วก็มี channel YouTube Bearhug ใครคิดถึงซานการก็ไปดูได้
อ่า
ลงบ้างไม่ลงบ้าง ถ้ามีเวลาก็จะทำคลิป
นี่อันนี้ด้วยครับท่าน
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
เนี่ยแกทุกครั้งที่แบบมันต้องพูดถึง product แกสังเกตปะมันจะเดินออกแล้วมันก็จะให้เราขายของแล้วตอน
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะครับ
เยลลี่บุกศูนย์แคลค่ะ ก็ขายอยู่ในเซเว่นนะคะ
ดีอ่ะ เอาไว้กินตอนนอน
มาแทนน้องชานมซันสุที่กำลังขาดไปใช่
อ๋อมีขายที่เซเว่นแล้ว อย่าลืมไปที่เซเว่นแล้วก็หยิบแล้วก็เดินออกมาเลยนะ <laughs> เอาแล้วเพื่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทุกช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย